สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมีเครื่องรางมาแนะนำครับ เรียกว่าเครื่องรางก็ได้นะฮะ เป็น ประคำครับ ประคำร้อยแปดเม็ดนะครับ ของ หลวงพ่ออุตตมะนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมไม่ดูตั้งแต่หัวนี้ นี่ครับ เก่าได้อายุนะครับเนี่ยฮะ เนี่ย เป็นไม้เลยมีรูๆหน่อย เนี่ยครับ เอาไว้นับตอนเอ่อสวดมนต์จำนวนจบนะฮะร้อยแปดจบ นะฮะแท้ดูง่ายนะครับ น่าจะมีผ่านการการใช้บูชามาหน่อยนะครับ ท่านใดหาอยู่อะไรอยู่ก็เชิญได้นะครับ นะฮะ แอดไลน์ตามที่ขึ้นหน้าจอนะครับ หรือว่า ดู เอ่อตามคำอธิบายนะครับนะฮะ ติดต่อได้หลายช่องทางขอรูปชัดๆได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ